16 นาฬิกากลับมาติดตาม NBT News ครับจากเหตุการณ์ทหารเหยียบกับระเบิดระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกบอกว่า ล่าสุดเมื่อวานนี้กองกำลังสุรนารีและหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 3 ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งพบการวางทุ่นระเบิดสังหารชนิด PMN2 ในสภาพใหม่พร้อมทำงาน2ลูกเจ้าหน้าที่จึงรื้อถอนออกไปซึ่งการกระทำดังกล่าวของทหารกัมพูชาเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจนจึงขอความร่วมมือนานาชาติร่วมประณามการกระทำของกัมพูชาและกรมข่าวทหารบกจะเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยเข้ารับฟังข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้ ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงมาตรการตอบโต้กัมพูชาว่าจุดยืนของรัฐบาลคือการยึดมั่นในอธิปไตยของประเทศจะไม่ยินยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยขณะเดียวกันก็พยายามปกป้องในการเกิดความรุนแรงจนนำไปสู่สงครามแต่เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมหลักฐานเพื่อส่งไปยังสหประชาชาติและอาจต้องถึงขั้นเรียกทูตกลับก็ได้ ต้องดูตามเงื่อนไขและสถานการณ์ส่วนแนวโน้มการเจรจา JBC ไทยต้องการใช้ช่องทางนี้แก้ปัญหาแต่กัมพูชาใช้มาตรการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงดังนั้นฝ่ายเราจึงต้องใช้ความอดทนและอดกลั้น ขณะเดียวกันรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการรับมือพายุวิภาซึ่งจะมีผลกระทบต่อสภาพอากาศในประเทศโดยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะในภาคเหนือว่าขณะนี้ได้ตั้งวอลลุ่มเพื่อติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมทั้งให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและจังหวัดต่างๆประสานงานและแจ้งข่าวไปให้กับประชาชนทราบรวมถึงเตรียมเครื่องมือไว้ตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วโดยยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร ส่วนที่จังหวัดหนองคายระดับน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มลดลงโดยในวันนี้อยู่ที่ระดับ8เมตร58เซนติเมตรลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อวานนี้24เซนติเมตรและมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆ แต่คาดว่าจะกลับมาสูงอีกครั้งหลังวันที่ 24 กรกฎาคมสำหรับการเตรียมความพร้อมรับผลกระทบจากพายุวิภาทางด้านจังหวัดได้แจ้งเตือนให้ทุกอำเภอเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและผลกระทบจากระดับน้ำโขงที่เปลี่ยนแปลงขณะที่เทศบาลเมืองหนองคายก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อเป็นศูนย์ควบคุมสั่งการและประสานงานปฏิบัติการระหว่างหน่วยงานต่างๆตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางเข้าบ้านพิษณุโลกเพื่อหารือถึงความร่วมมือระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมในการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของยูเนสโกเพื่อหามาตรการสนับสนุนที่จำเป็นเร่งด่วนจากนั้นในเวลา 17 นาฬิกาจะเดินทางไปร่วมงานแถลงข่าวทิศทางการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวปี 2569 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฟุตบอลลีกอาร์เจนตินาฤดูกาลหลัง ขอไปครับฤดูครึ่งฤดูกาลหลังนัดที่ 2 ในกลุ่ม B เอนดิเพนเดนเต้เสื้อแดงเปิดบ้านรับการมาเยือนของเทเลเลสที่คุมทีมโดยคาร์ลอสเดเปสอดีตดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาครับโดยทั้ง2ทีมแพ้มาในเกมแรกแต่ยังไม่มีคะแนนในนาทีที่ 27 ทีมเยือนเทเลเลสได้ประตูขึ้นนำก่อนจากออกุสโตช็อตก่อนหมดครึ่งแรก 2 นาทีอินเดเพนเต้ได้โอกาสตีเสมอแต่ก็พลาดไปครึ่งแรกเทเลเลสนำก่อน 1-0 ครึ่งหลัง 6 นาทีแฟนบอลอินเดเพนเดนเต้ได้เฮครับเมื่อนิโคลัสไฟเออร์ยิงประตูตีเสมอได้สำเร็จแต่นาทีที่ 79 เทเลเลสมาได้ประตูขึ้นนำ 2-1 จากวาเลนติน ช่วงทดเวลาบาดเจ็บทั้ง2ทีมเหลือผู้เล่นฝั่งละ 10 คนครับเมื่อถูกใบแดงกันทีมละคนจบเกมเทเลเลสบุกเฉือนชนะ 2-1 เก็บไป 3 คะแนนครับ คุณผู้ชมครับรับชมข่าวได้อีกครั้งในข่าวภาคค่ำ NBT ครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ